สวัสดีค่ะทุกคน แล้ววันนี้ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Arm Epic Channel เย้แต่วันนี้พี่อาร์มไม่อยู่นะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะทำการยึดช่องของพี่อาร์มกัน เป็นมีน Epic แทน แล้วก็วันนี้เรามาที่งาน Art Toy Thailand in Bangkok Fashion Week ใช่ไหมวะ in Bangkok Design Week ใช่ in Bangkok Design Week แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้ไปที่งานนะ เพราะว่าที่งานเราไปเที่ยวมาแล้ว วันนี้เรามาที่ร้านข้างๆค่ะ ชื่อร้านว่าติโม วันนี้เราจะมาดูงาน NFT ซึ่งเป็นเพื่อนๆใน space ของพี่อาร์มอีกทีนึง แต่ว่าเจ้าตัวมาไม่ได้เราเลยต้องมาแทน เฮ้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในงานกันดีกว่าเนอะว่ามีผลงานของศิลปินท่านไหนที่มาออกงานบ้าง แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่า วันนี้พี่อาร์มไม่มา มีนจะสามารถยึดช่องพี่อาร์มทำอะไรได้บ้าง ไปไปดูกัน ค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ข้างบนกันแล้วนะคะ ทุกคน และที่ทุกคนได้เห็นกันนะ จุดนี้ก็คือผลงาน NFT ทั้งหมดของศิลปินไทย ซึ่งนี่คือผลงานของพี่หมูไตรพักนั่นเองที่เราเคยไปสัมภาษณ์ในรายการอันเตเติ้ลมาแล้ว ย้อนกลับไปดูได้สักตำแหน่งหนึ่ง อันนี้ก็คือผลงานที่ชื่อว่า World Boy ของพี่หมูไตรพักนั่นเองนะคะ แต่ว่าไม่เห็นตัวแกอะ <laughs> ทั้งที่วันนี้แกบอกว่าแกอยู่ถึงสี่โมงเย็น เดี๋ยวถ้าเจอตัวเดี๋ยวจะจับมาสัมภาษณ์ให้ทุกคนได้เห็นนะคะ แต่เราไปเที่ยวงานกันก่อนว่า ในชั้นนี้นะคะ มีผลงานของใครสวยๆบ้าง ไปไปดูงานกันทุกคนแล้วแล้วก็เราจะบอกว่ามีงานหนึ่งที่เราชอบมาก ชอบแบบเอ๊ะชอบจังวะ ก็คืองานนี้ น้องแมวนวด น้องแมวนวดหนุบหนับมากเลยอ่ะ คือมันเป็นภาพที่แบบถ้าขยับตัวเราจะเห็นว่าน้องแมวจะทำมือแบบเหมือนเขากำลังนวดคนอยู่อ่ะ มันเหมือนกับพวกงานสติกเกอร์ที่มันแบบพอแบบเราขยับแล้วมันจะแบบเปลี่ยนรูปร่างอ่ะ ตอนสมัยเด็กๆที่เราชอบเล่นกันอ่ะ อันเนี้ยเหมือนเลย สวยด้วย แล้วก็แบบน้องแมวน่ารักจังเลย คอยนวด นวดทุกอย่างบนร่างกาย น่ารักมาก อยากให้ทุกคนมาดูนะ ฮัลโหลทุกคนเรามาเจอกับพี่ๆศิลปินที่อยู่ใน space ของพี่อาร์มแล้ว ถึงแม้เจ้าตัวจะมาไม่ได้แต่เราก็มาแทนให้ เอ เดี๋ยวคนนี้คือพี่ตักโก ตักโกนะคะ เดี๋ยวขึ้นลิงก์ให้ว่าในทวิตเตอร์ก็คือ ใช่ไหมใช่ใช่ใช่เดี๋ยวขึ้น <laughs> เดี๋ยวขึ้นลิงก์ให้นะ แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือไมเคิลนั่นเอง
เป็นน้องนะครับไม่ใช่พี่
แน่นอน
<laughs> ใช่ครับในทวิตเตอร์ชื่อมาโคลอฟครับผมมาโคลอฟ NFT ก็ฝากดูด้วยนะครับ ครับ
เอาเอางานมาแสดงด้วยหรือเปล่าคะ
เอ่อแสดงครับแต่แต่ไม่ได้แสดงที่ร้านนี้เป็นที่เอ่อนมสดท่าดินแดงครับ
อ๋อนมสดท่าดินแดง เดี๋ยวเราค่อยไป เดี๋ยวเราค่อยไปอีกทีนึง <laughs> เดี๋ยวเราค่อยไปอีกทีนึงพี่ตะโกะเอางานมาแสดงที่นู่นเหมือนกันใช่ไหมคะ
ฟังอร่อยมาก
นมสดท่าดินแดงเหมือนกันขนมปังอร่อยอร่อยทุกอย่าง
อันนี้ก็คือแต่ว่าที่มาตรงนี้ก็คือมาดูงานเฉยๆใช่ไหมคะ
ใช่มาดูงานเพื่อน
แล้วก็เมื่อกี้มา talk ที่ร้านโฟโต้คาเฟ่ด้วยเป็นกิจกรรมแบบเล็กๆมาพูดแชร์ประสบการณ์อะไรพวกนี้ ครับ
แล้วขึ้นมามาดูงานบนนี้เป็นไงบ้างอ่ะ หนูหนูชอบอันนึงมากเลยเป็นแมวที่แบบ ที่มันกดอวัยวะแล้วก็แบบพอหันสลับนั่นแหละใช่ใช่อันนั้น
เอางานงานงานของพี่จอบผมก็ชอบเห็นตั้งแต่แรกๆที่เริ่มทำ NFT แล้ว ครับแต่ที่มาดูที่นี่ก็ ก็รู้สึกดีครับแบบได้เห็นงานที่ปกติเราเห็นหน้าไทม์ไลน์แบบบ่อยๆอะไรเงี้ยได้เห็นงานจริงๆมันก็รู้สึกอีกแบบหนึ่ง
อืม
ครับ
ใช่ใช่ได้
ที่ตะโกะ
feel เหมือนแบบเป็น art gallery แบบเก๋ๆ
ใช่
มีกลิ่นกาแฟ มีคนที่แบบชอบเหมือนกันชอบอะไรเหมือนเหมือนกันโอ้แล้วเราได้เห็นงานที่เราเห็นในจอมาตลอดอะแล้วมาปริ้นเออมันจริงๆดูสวยขึ้นกว่าเดิมอีกด้วย
ใช่เป็นอีกความรู้สึกหนึ่ง
<laughs> ใช่ใช่
หนูก็ชอบมาก เสียดายพี่อาร์มไม่ได้มา นิดเดียวเอง เสียดายที่ไม่ได้มาจริงๆ เอาไว้คราวหน้านะพี่อาร์มนะ น้องมาก่อนให้ใครแล้วกันนะ ขอบคุณนะคะที่เราได้สัมภาษณ์เดี๋ยวเราค่อยตามไปถ่ายงานเขาที่นมสดท่าดินแดงกัน อีบ๊ายบาย แล้วเราก็ไปเดินดูงานจบแล้ว แล้วก็ได้เมื่อกี้ได้คุยกับพี่ตักโกะกับน้องไมเคิลด้วย ใช่เราเพิ่งรู้ว่าเขาเป็นน้องเรา เอ๊ะ แต่ว่าบรรยากาศในร้านดีมากดีจริงๆ อยากให้คุณได้มานะ แต่ว่าเอ๊ะ คลิปนี้ลงจะได้มาไหมนะ ก็ถ้าใครสนใจอยากจะมาเที่ยวมากินกาแฟก็มาได้นะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าหลังจากนี้จะมีงานอะไรอีกบ้าง ถ้าใครยังมีเวลาและถ้างานยังจัดอยู่ก็เรียนเชิญนะคะ ที่นี่ยังมีงานศิลปะเยอะแยะให้ทุกคนได้ดูกัน แล้วก็แวะมากินกาแฟกันด้วยนะทุกคนกาแฟเขาอร่อยมากจริงๆสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสำหรับการยึดช่องพี่อาร์มในวันนี้แล้วเจอกันเมื่อพี่อาร์มไม่ว่าง แล้วเจอกันนะคะทุกคน บ๊ายบาย